แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามอง ครูนั้นยังลำพอง ในเกียรติของตนเสมอมา ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าดงไพร ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่า ไม่รู้ว่าไป
ท่านรักษาการได้นำเรียนก็คือ รู้สึกว่า หนึ่งที่มองเห็นนะคะมองเห็นก็คือ คุณภาพของเด็กจะสะท้อนของคุณภาพของครูนะคะ อย่างท่านชัชนันท์ได้บอกว่า โรงเรียนเราเนี่ย NT อันดับหนึ่งของสำนักงานเขตก็แสดงว่า196โรงเรียน นะคะ เราก็ไม่ธรรมดาแล้วนะคะแล้วก็งานศิลปหัตถกรรมเราสามารถที่จะเป็นตัวแทนสำนักงานเขตไป เมืองทองไปจังหวัดที่เป็นภูมิภาคนะคะก็ถือว่า อันนี้เป็นบทสะท้อนว่าไม่ต้องถามนะคะไม่ต้องถามว่าชุมชนเป็นยังไง คุณครูเป็นยังไงผู้บริหารเป็นยังไงนะคะถ้าอะไรที่ส่งผลกับตัวเด็กมันหมายถึงการบริหารจัดการของท่านผู้อำนวยการ ครูและบุคลากรทางการศึกษาแล้วก็ชุมชนให้ความร่วมไม้ร่วมมือสังเกตว่า ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเราจะสูงใช่ไหมคะเพราะว่าดูจากชื่อโรงเรียนแล้วไม่ว่าจะเป็นบ้านสมศรีบ้านหนองโกบ้านหนองมะแปบแล้วก็บ้านโนนขาพัฒนา ก็มารวมหัวใจถือว่าคำว่าหัวใจก็คือแก้วตาดวงใจเขานั่นแหละที่ส่งเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนเรานะคะเนี่ยก็คือฝากไว้คำว่าฝากหัวใจไว้หน่อยนะครูนะคะทีนี้ในช่วงภาวะอย่างนี้นะคะวันนี้ก็ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะก็คือ เป็นรองผู้อำนวยการที่บรรจุใหม่แล้วกัน <laughs> ถือว่าบรรจุใหม่นะคะ3 เดือน1ไตรมาสแล้วนะคะก็คือชื่อนางกัญจนาสัตตรัตน์นำพรกัญจนานะคะศิลปอาชานี่แหละ <laughs> ไม่ใช่การนะคะแต่แปลแล้วก็เหมือนก็แปลเดียวกันนะคะการจนาหรือกัญจนาก็แปลว่าทองคำเหมือนกัน ถ้าบ้านเฮาสิเป็นอีทองคำ <laughs> คัน ปูเถ่าเอิญเนี่ยอีหลาทองคำสินะ ก็จะเป็น ก็คือ เหมือนกันก็คือยังโควิดรอบแรกยังเป็นผอ.โรงเรียนซึ่งได้ผจญ สภาวะ เหมือนกันเลยกับพวกเราตอนนี้นะคะหยุดโรงเรียน สอนออนไลน์ on hand on air on จนออนซ่อนจะของกุละ มาถึงจุดนี้ได้ยังไงความเป็นครูของเรา ทำไม่เคยออกทีวีเรียงหน้ากันสังล้านก็ได้ออกประชุมทาง Zoom Meeting ก็ได้ออกนะคะอันนี้ก็ จนถึง on ทุกอย่างจนออนซอนวิชาชีพตัวเองแล้วนะคะว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะคะ ทีนี้ก็เป็นคนวาปีปทุมโดยกำเนิดนะคะลูกในบ้านหวานในสวนนี่แหละ รับราชการมาแล้ว เกือบ25 ปีใกล้ได้เหรียญหนามึนแล้วเด้อีกปีเดียว <laughs> นะคะก็ อยู่ที่วาปีปทุมตลอดไม่ว่าจะเป็นบรรจุครูนะคะไม่ได้สอบจะได้ เรียนโครงการครูทายาทเขาไม่ให้สอบนะคะก็ ถ้าให้สอบก็อาจจะไม่ได้เป็นครูก็ได้อาจจะไปเป็นหมอลำไปเป็นอะไรก็แล้วแต่จะไปอย่างนั้นนะคะก็คืออยู่วาปีปทุมตลอดขึ้นตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนหรือว่าผู้อำนวยการโรงเรียนก็อยู่ที่วาปีปทุม ก็มาที่นี่เป็นครั้งแรกก็คืออำเภอเมืองนะคะแล้วก็ได้ดูแลอำเภอกันทรวิชัยแล้วก็แกดำ ก็คิดว่าวันครูปีนี้เราจะได้เตะบอลจะได้เล่นวอลเลย์ด้วยกันเนาะ แต่สุดท้ายแล้วโควิดก็มาผ่าให้เราต้อง อวยพรครูไหว้ครูหรือว่าจัดงานวันครูออนไลน์นะคะวันนี้ที่มานะคะได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขต1ท่านดร.สมศักดิ์ภูมิกำลังใจออกเยี่ยมออกนิเทศออกดู สภาพปัจจุบันปัญหา ข้อดีข้อได้นะคะของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์15 วันเนี่ย แล้วก็จะรับฟังปัญหาว่าครูมีอุปสรรคปัญหาอะไรด้วยตัวเองแต่ด้วยภารกิจของท่านหนาแน่นมากทั้งประเมินท่านผู้อำนวยการคนใหม่ ทั้งต้องได้ออกนิเทศทั้งงาน ภารกิจท่านเยอะ รองก็เลยได้รับมอบหมายจากศึกษานิเทศทั้ง3ท่านคนแรกก็คือศึกษานิเทศตันนิกร ตันติกร <laughs> มาด้วยกันก็เริ่มไม่รู้จักกันแล้วตันติกรนามสกุลอะไรนะ
คุณาพรหม
คุณาพรหมนะคะสน.ต้อมอันนี้สน.ต้อมปกติดูแลศูนย์อะไรนะคะ
มะค่าไส้จ่อ
มาค่าใช่จอ คนที่สองก็คือสน.ประจำศูนย์ก็คือศึกษานิเทศคณิษฐานะคะคนนี้คงคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วก็ อันนี้พี่ถานะคะต่อไปสน.เออ่ะ <laughs> สุธาทิพย์นะคะก็คนบ้านแถวนี้แหละได้ยินข่าวว่าหันแกสี่เหเบิงเฮือนอยู่นะคะ ก็คือก็ล้วนแล้วแต่เป็นกัลยาณมิตรด้วยกันทั้งสิ้นนะคะที่มาวันนี้ก็คือ อยากจะ ให้คุณครูได้เล่านะคะโจทย์รองจะให้โจทย์หนึ่งก็คือ เล่าว่าการจัดการเรียนการสอนของเราอ่ะ15วันรอบสองเนี่ย ที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่15เนี่ยเป็นอย่างไร นะคะเรามีนวัตกรรมหรือมีวิธีขั้นตอนยังไง 2ตอนนี้ทาง จังหวัดนะคะก็คือศูนย์โรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามเนี่ยโดยประกาศแล้วนะคะท่านผู้ว่าก็ลงนามว่าให้จัดการเรียนการสอนออนไลน์ตั้งแต่วันที่16ถึงวันที่เท่าไหร่คะ สิ้นเดือน อันนี้คือผู้ว่าประกาศฉบับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา วันศุกร์ที่แล้วก็มีโอกาสได้นำเสนอข้อมูลกับ ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดว่า
อย่างสูงนะคะ ท่าน ผู้บริหาร ตัวแทนของโรงเรียนทั้ง3โรงเรียนแล้วก็พี่น้องครูบุคลากรทางการศึกษาทั้ง3โรงเรียนนะคะ วันนี้ดิฉันนางคณิษฐาชนะศรีนะคะศึกษานิเทศประจำศูนย์มิ่งเมืองของเรานะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะขออภัยที่ มีการปรับเปลี่ยนตารางการออกเยี่ยมให้กำลังใจ อยากใช้คำว่าเยี่ยมให้กำลังใจนะคะไม่อยากใช้คำว่าออกนิเทศนะคะเพราะว่าเรามาเยี่ยมกันนะคะมาถามข่าวมาถามคราวในภาวะที่พวกเรารู้สึกว่า เป็นภาวะที่ยากลำบากเนาะในการจัดการเรียนการสอนนะคะก็เลยอยากออกมาเยี่ยมมาให้กำลังใจนะคะ ทีนี้สาเหตุที่ปรับเปลี่ยนตารางรอบแรกก็คือได้นำเรียนท่านรองนะคะก็คือ อยากให้ท่านออกมาเยี่ยมมาให้กำลังใจด้วยกันท่านก็ไม่สะดวกในห่วงวันที่เรากำหนดครั้งแรกนะคะทีนี้ก็เลยแจ้งท่านรักษาการว่าเดี๋ยววันไหนที่ท่านรองสะดวกน้องจะประสานมา ทีนี้วันนี้ช่วงเช้าพวกเราดู conference ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน coding โรงเรียนคงได้ดูเนาะนะคะก็ดูเสร็จแล้วนึกว่ามันจะทั้งวัน ตารางก็ยังไม่ถึงเที่ยงก็เลยพากันชวนกันเลยว่าเราพอมีเวลา เราออกโรงเรียนดีไหมคะท่านรองก็พอดีท่านก็ ใจดีนะคะท่านก็ว่าไปก็ไปก็พากันปุบปับก็ออกมาเลยนะคะพอออกมาก็เลยประสานโรงเรียนทีนี้ประสานก็ได้ทั้งศูนย์เมืองท่า แล้วก็ศูนย์ของเรานะคะก็เลยบูรณาการใส่กันเลยนะคะก็เลยมาด้วยกันเป็นเพื่อนกันนะคะช่วงเช้าเมื่อกี้ที่เรามาช่วงเช้าก็จะได้โรงเรียน บ้านดอนดู นะคะได้โรงเรียนบ้านโพนงาม กับโรงเรียนบ้าน ท่าขอนยางนะคะเมื่อช่วงเช้านะคะแล้วก็ ก็เลยประสานกับท่านพี่ ชัดชัยเนาะ
ชัชนันท์
ชัชนัน ว่าถ้าเกิดสมมติว่า โรงเรียนบ้านอีตื้อโรงเรียนบ้านคอกม้าท่านสะดวกที่จะมารับฟังนโยบายด้วยกันนะคะก็เรียนเชิญนะคะก็พอดีทางโรงเรียนก็ยินดีมาร่วมรับฟังด้วยกันก็ถือว่า เราก็จะฟังนโยบายจากทางสำนักงานเขตไปขยายผลในโรงเรียนไปพร้อมกันเลยนะคะคอกม้ากับน้องอีตื้อเนาะกับบ้านอีตื้อนะคะก็ขอบคุณนะคะในความร่วมมือนะคะอันนี้คือที่มาที่ไปที่เราได้ปรับไปปรับมานะคะเพราะว่าท่านรองช่วงนี้งานท่านก็เยอะมากเลย ไม่แน่วันนี้เราว่ากลับไปจะไปบ้านเรา ถ้าทางสำนักงานเขตมีข้อราชการอะไรเร่งด่วนก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนก็ได้นะคะอันนี้ก็อยากเรียนให้ฟังนะคะ ทีนี้ จากที่ได้รับฟังนะคะที่ทางโรงเรียนทั้ง3โรงเรียนได้เล่าให้ฟังนะคะทีนี้เราต้องออกไปหานักเรียนกว่าจะครบนะคะครบทุกคนก็เข้าใจนะคะทีนี้ถ้าสมมติว่านะคะเพราะว่า ยังไงทางส่วนกลางเขาก็เปิดโอกาสแล้วล่ะว่า ให้จัดแบบออนไลน์รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง สมมุติว่าเราลองมาหาวิธีการที่มันจะมาช่วยลดตรงที่เป็น on hand ให้น้อยลงนะคะเราจะทำยังไง ลองหาวิธีการนะคะอย่างที่เห็นที่ผ่านมานะคะหลายๆโรงเรียน ก็จะมีการปรับเอาแอปพลิเคชันง่ายๆที่เราใช้เป็นประจำนี้แหละ อาจจะเป็นแอปพลิเคชัน Line Facebook อย่างเงี้ยค่ะLine ก็คือเราก็ตั้งกลุ่มเหมือนอย่างบ้าน อีตื้อเนาะเมื่อกี้ที่ว่าตั้งเป็นกลุ่มไลน์ของแต่ละชั้นนะคะ แล้วก็พอเราตั้งเป็นกลุ่มไลน์บางครั้งเราไม่ต้องออกไป ออกไปแจกใบงานด้วยตัวเองทุกครั้งก็ได้นะคะเราส่งใบงานทางไลน์เลยนะคะ ทีนี้เราก็ต้องสอนนักเรียนนะคะว่าการที่จะเอาใบงานออกจากกลุ่มไลน์หรือไม่เอาออกก็ได้ มันสามารถขีดเขียน ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะคะมันมีเครื่องมืออะไรของมันอยู่เด็กๆเขาถ้าเราสอนแป๊บหนึ่งเขาก็รู้นะคะว่าทำยังไงนะคะทีนี้หลังจากที่เขาได้ใบงานแล้ว เขาก็ อาจจะทำใบงาน ทางเครื่องมือของเขานั่นแหละแล้วก็ส่งมานะคะเราก็สามารถตรวจในนั้นได้อันนี้ก็จะลดภาระของเราลงนะคะลดภาระของเราลง แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook เราอาจจะสร้างเป็นเพจ เป็นเพจนะคะเพราะว่าเด็กๆส่วนมากพวกปโตๆนะที่ป .4 ป .5 ป .6 นะเขาเล่น Facebook อยู่แล้วแหละนะคะส่วนมากนะเด็กเล่น Facebook นะคะแต่ปน้อยๆเราก็อาจจะยัง on hand อยู่ก็ไม่ว่ากันนะคะอันนี้ก็คืออยากช่วยให้คุณครูได้ นำสื่อที่เรามีอยู่ในมือนะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มันมากที่สุดแล้วก็เพื่อลดแรงของเราลงนะคะเพราะว่ายังไงเราคงหนีไม่พ้นหรอกที่เขาช่วยทำคลิปก็ได้นี่ให้คน
ไม่ต้องไปกรอกเพราะว่าเขาปิดระบบแล้ว
ไม่จำเป็นต้อง
ไปกรอกไม่ได้ ไปกรอกกับกรอกเขาก็บ่เฮ็ดหยังให้แล้วเขา
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากลูก
ใช่ไหม